90 วันการทำงานของนายกเศรษฐา ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส เร่งแก้ไขปัญหาให้ประชาชน เข้าสู่นโยบายเพิ่มรายได้นะคะ 90 วันที่ผ่านมาท่านนายกเพิ่มรายได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว วีซ่าฟรีนักท่องเที่ยวจีน คาซัคสถาน อินเดีย ไต้หวัน ไม่เกิน 30 วัน รัสเซียไม่เกิน 90 วัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 66 ยาวไปจนถึง 29 กุมภาพันธ์ 67 นโยบายการขึ้นเงินเดือนข้าราชการปตรี 18,150 บาท โดยจะปรับขึ้นในอัตรา 10% เป็นระยะเวลา 2 ปีในปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 การผลักดันกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งจะส่งผลดีต่อประเทศใน 2 ด้าน คือการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศในระยะสั้น ผ่านการบริโภคและการลงทุน รวมทั้งการวางโครงสร้างพื้นฐานนำไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลและ e-government ซึ่งเป็นการวางและแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศในระยะยาว ทางด้านสินค้า OTOP ซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย จะมีการขยายลงสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้น มีการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างคุณค่าและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า OTOP นโยบายเส้นทางสายไหมไทยจีน การขยายเวลาปิดสถานบริการนำร่อง กรุงเทพภูเก็ต เชียงใหม่ชลบุรี เปิดได้ถึงตี 4รวมถึงการขยายเวลาการเปิดให้บริการของท่าอากาศยานเชียงใหม่ 24 ชั่วโมง เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว และยังมีการพัฒนาท่าอากาศยานล้านนาอีสานและอันดามันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง เพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้เข้าถึงทั่วประเทศค่ะ